มาดูไก่แจ้ ดูลูกไก่แจ้ว่า โตขนาดไหนแล้ว ไหนโชว์หุ่นหน่อย โอ้ปีกขาวเลย สงสัยจะได้สีแม่หมด <laughs> โอ้นั่นมีมีสี สีพ่อออกมาตัวหนึ่งนะ เห็น เอฟ ซี บอก สีกาบหมาก ขอบคุณครับสำหรับข้อมูล ตัวพ่อ ตอนแรกเข้าใจว่าเป็นสีเบญจรงค์เพราะว่าเห็นมัน มีทั้งมี ห้าสีก็เลยเข้าใจว่าเป็นเบญจรงค์ เราเลี้ยง ดูความสวยงามครับ ไม่ได้ เน้นสายพันธุ์เท่าไหร่น่ารักด้วยความน่ารักครับเลี้ยงด้วยความน่ารัก ไปแอบไปทางนี้ก่อน เดี๋ยวเขาตื่นเดี๋ยวเขา ให้อาหารเม็ดเล็ก สำหรับลูกไก่ พาลูกกินดีอยู่ตอนนี้ก็โต ก็หายไปต้นหนึ่งฮะตายเอง อากาศ หนาว ขยับมานะ ขยับมาชัดๆนี่ นี่ก็สังเกตที่ปีกก็จะมีปีกสีออก เทาๆสองตัว แต่ปีกขาวจั๊วะเลยเดี๋ยวสี่ตัว ไม่รู้ว่าเป็นตัวผู้ตัวเมีย หรือไร รอดูรอลุ้นตอนโตอีก เขาวิ่งเต็มบ้านนี่ก็ น่ารักน่าดูทั้งไก่ป่าทั้งไก่แจ้ขาสั้น สัตว์เลี้ยงน่ารักครับ เลี้ยงไว้ดูคลายเครียด ปลูกต้นไม้เลี้ยงไก่เลี้ยงสุนัขตอนนี้กำลังปรับสุนัขไม่ให้กัดไก่อยู่ ก็ เริ่มจะไม่กวนไก่ นี่ น่ารักเชียวเลยตัวเล็ก เดี๋ยวขยายดูหน่อยขยายดูหน่อย นี่เดี๋ยวมีกล้องดีๆจะ ตั้งซูมใกล้ๆได้ ยังเล่นกับเขาไม่ได้ครับดูให้สังเกตปีกขาวนี่ออกมาเหมือน ปีกขาวยาวเลย <laughs> ส่วนปีกสีเทานั้นก็ยังมีขาวดำขาวเทา แม่อีกตัวนะครับ อีกตัวไม่ยอมฟักไข่เลยสงสัยจะเป็นหมันหรือเปล่า เพราะว่ามาก่อนตัวนั้นมาก่อนตัวนี้มาทีหลังก็ ฟักเลย อ่าเดี๋ยวถ่ายวิวัฒนาการเขาไปเรื่อยๆครับวันนี้เอาคลิปไก่มาฝากครับสวัสดีครับ